สวัสดีสวีดัสสวัสดีสวีดัสนะครับ อันนี้ก็สิงห์ของพระเดิมชนิดงาแกะสามขวัญนะครับ มาในรูปแบบสิงห์ตาพลอยนะครับ มาในรูปแบบของสิงห์ตาพลอย แต่ที่แปลกไปอย่างหนึ่งก็คือลักษณะจะเหมือนช้างก็เรียกว่าคชสีห์หรือคชสิงห์ซึ่งมีพลังมากกว่าสิงห์ธรรมดานะครับ เพราะว่าบวกกำลังช้างเข้าไปด้วยในความหมายนะครับ นี่คือสิงห์ตาพลอยนะครับ หรือว่าราชสีห์ราชสิงห์ของหลวงพ่อเดิมนะครับทำมาจากงานะครับทำมาจากงา นะ หาดูได้ยากหาชมได้ยากนะครับ แบบนี้หาดูยากนะครับ นี่คืองาแกะ แล้วก็เก็บไว้เก่าหน้าตาก็จะเป็นเช่นนี้นะครับใต้ฐานก็จะลงน้ำมะปะทะนะครับ สิงห์สามขวัญงาแกะของหลวงพ่อเดิมชนิดตาพลอยนะครับ วิธีบูชาก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับ อิติอรหังสุขโต พุทธสโลหลวงพ่อเดิมนมเตอาจาริโยเมอายสมะ อาจาริโยเมพันเตโหหิ แล้วก็ท่องคาถาหัวใจ สิงห์อีกทีหนึ่งนะครับ สิงหนาทัง สิงหนาทัง ท่องแบบนี้นะครับ ติดตัวไปไหนมาไหนแล้วพุทธคุณสุดยอดนะครับ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี สุดยอดนะครับ ของสิงห์หลวงพ่อเดิม ใครๆก็อยากได้ ราคาก็ไม่ใช่ถูกนะครับ แพงด้วยหายากถ้าอยู่ในมือเซียนนี่ก็ตกเป็นแสนนะครับ ตัวละสองแสนนะครับ นี่คือสิงห์ตาพลอยสามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือเรียกอีกหนึ่งว่าราชสีห์ครับแบบนี้ราชสีห์หรือราชสิงห์นะครับ เรียกได้เหมือนกันมีพละกำลัง มหาศาลมากนะครับ สิงห์แบบนี้หายากนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดตรงไหน ในหน้าจอเรามีคำว่าติดตามกดตรงนั้นแหละครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำคลิปขึ้นไปและ เมื่อมีคลิปใหม่อัปโหลดขึ้นไป เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมก็จะเห็นก่อนใคร เวลาที่จะแจกแถมอะไรเราก็จะเห็นง่าย อย่าลืมนะครับ สิงห์สามขวัญตาพลอย หรือราชสีห์ตัวนี้มีความสวยงามมากนะครับ ใครอยากได้ ติดตามติดต่อกันมาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี โชคดีมีสิ่งด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ